หลุยหลุยพี่จะไฟแล้วหลุย มีแท่งแท่งชนเหล่น่้นเป็นบนคนหรืเล <'m> ่ามีวัดถอยพี่วัดถอยพี่วัดถอยพี่วัดถอย

Uh. Yeah. Eliminated. Yeah. Release the smoke respect Oh, you มันลงไปข้างล่างคนนี้เหรอปตีแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอยหนึ่ง I'm a thief. Get out of this smoke. Hey, the enemy. Enemy down. Enemy looking. Reload, my Airdrop has been delivered. Enemy now. Enemy eliminated. Enemy vehicle is nearly done Cover me, reloading. release the smoke perspective. โหหลุยหลุยพี่จะไฟแล้วหลุยริดเิ้มเลยแล้วก็อยู่อยู่ร้านจอดพออ้วยนะกว่ากว่าจะไปเฉยๆแล้วนะ โอ้ <woofony> down Release the smoke perspective <necessary> The airdrop is coming. <laughs> there might be some good supplies this way. Warning, EMP drone has been deployed. Release the smoke perspective. The airdrop is coming. <laughs> รถรถฝั่งนู้นไปพี่บีล็อกคอพี่บีล็อกคอสวยรถระเบิดนะโอ้ยบีบสวยมีคนโดนใหม่โอ้ผมไปปรับเป้าห้ามองไม่เเห็นลยลุยรือไหนหน่อยลุยือไหนหน่อยโอ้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 ไหนมันทาง อะไรดำๆลงวะกระสุนหมดเว้ยโอ้ยสไนมหลายตัวง้นทุกตัวเลยเหรอเว่าหลังั่ตัวอ้ยกะแกอย่างไรปืนระยะสูงไม่ได้ ใช่ปัญญาโอ้ยโอ้ยเรีตะกูลีละเอ้ทำของเวียนรอรอรอมาละวมาล้วาขวาขวาเังลันลันลันท้ออมา Eh uh, mod pa cakap 8